เคครับผมสวัสดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมเราจะมาพูดถึงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมกับตัวนี้นะครับ มันมีข้อดียังไงนะครับผมแล้วการใช้งานของมันนะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มันดียังไงนะครับผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เป็น น้ำนะครับผมเป็นน้ำจุลินทรีย์นะครับเป็นนะครับ ผม ก็ช่วยนะครับ ช่วยในการที่ทำให้รากเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ดีขึ้น 30% เลยนะครับผมใช้กับปุ๋ยนะครับ ใช้กับดิน ใช้กับต้นไม้ใช้กับอะไรครับ ได้หมดเลยนะครับผมทำได้หลายอย่างนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ คือมันเป็น น้ำวิเศษเลยทำง่ายนะครับผมก็ คนส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาไปใช้งานนะครับ ผมก็คือจะเอาไปผสมกับน้ำนะครับ แล้วก็ไปรด ต้นไม้ไปรดปุ๋ยนะครับ หรือว่าบางคนนะครับผมเอาไปให้ปศุสัตว์เอาไปให้สัตว์นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ เรื่องสัตว์นะผมว่าผมไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็ใช้กับ ดับกลิ่นพวกน้ำในห้องน้ำพวกน้ำชักโครกอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่ได้เอาไปใช้นะครับผมใช้อย่างเดียวนะผมก็คือเอาไปผสมกับน้ำแล้วก็ รดน้ำต้นไม้นะครับแบบพวกนี้นะครับผมก็รดต้นพริกรดต้นอะไรนะครับผมรดไปทั่วๆนะครับ ครับผมก็ มันทำงานยังไงนะครับ คือในเนี่ยครับผมในจุลินทรีย์นะครับผมมันจะเวลาเราลด ลงดินเนาะลงรากเนาะมันจะมีไนโตรเจนนะครับผมก็คือมันเป็นส่วนประกอบของ เขาเรียกว่าอะไรนะ
คลอโรฟิลล์
คลอโรฟิลนะครับผมซึ่งคลอโรฟิลเนี่ยมันช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับ ในต้นไม้นะครับผมคือถ้าใส่ไปใช่ไหม มันจะกระตุ้นนะครับผมทำให้ต้นไม้นะครับ สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นนะครับผมก็คือนี่ประโยชน์ของมันแล้วหนึ่งอย่างแล้วก็อย่างที่สองนะครับ เวลาเราลงดินเนาะ กับลดลงดินทำให้ดินร่วนซุยนะครับผมทำให้พวกไส้เดือนพวกอะไรนะครับผมมันก็จะอยู่แถวนั้นเนาะพอไส้เดือนอยู่แถวนั้นอ่ะ ดินมันก็จะร่วนซุยทำให้รากเดินง่ายเจริญเติบโตง่าย นะผมแล้วมันก็เป็นอาหารด้วยนะครับผมของเจ้าตัวพืชเจ้าตัวอะไรนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ผมนะครับผมได้ทำการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นการสอนทำนะครับผม สอนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อเลยนะครับ ผมก็คือสีเข้มข้นเลย อย่างนี้เลย อันนี้ก็เริ่มทำนะครับ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ ส่วนการใช้งานของมันนะครับ ก็ เราก็จะสัดส่วนของมันนะครับผมก็10 ลิตร 15 ลิตร 20 ลิตรนะครับผม เราจะใช้ประมาณ 2-3 ช้อนชานะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร 15 ลิตรนะครับ
ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะนะครับผม คือเราไม่ต้องใช้ให้มันเข้มข้นมากนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เข้มข้นมากนะครับผมคือมันอาจจะกัดเนาะมันแรงตัวนี้นะผม
มันแรงมันแรงเดี๋ยว
ใช่ เราต้องใช้แบบเจือจาง
มันอาจจะเกิดอันตรายกับต้นไม้ได้ถ้าเกิดใช้เยอะเกินไป
ประมาณนั้นนะผมเดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดู อันนี้ผมก็ได้เตรียมน้ำมาแล้วนะครับผมก็ กะโดยประมาณ คร่าวๆนะครับลองลุกมาดูครับ ประมาณ10 ลิตร15ลิตร
อันนี้ก็ ครึ่งถังใหญ่นะครึ่งถัง
การใช้งานนะครับแล้วก็นี่เดี๋ยว เขย่าก่อนนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เพราะว่ามัน
เขย่านะครับเพราะว่ามันอาจจะตกตะกอนได้นะครับเผื่อแบบเราไม่ได้ใช้งาน
เพราะมันมีตะกอนอยู่
เนี่ยแบบ เขย่าก่อนให้มันดีนะครับ เราก็ใช้งานนะครับเทลงนะครับช้อนเอ้ยโอ้ย
อันนั้นน่าจะ3แล้วแหละ
โอ้ยอันนี้น่าจะ3แล้วนะครับผม
คนเลยคนเลย
นี่นะครับคือก็ใช้ประมาณ3นะครับผม3ช้อนอะไรนะช้อนชาช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะ
3ช้อนโต๊ะนะครับผมต่อน้ำ10ลิตร15ลิตรนะครับ20ลิตรแล้วแต่จะใช้เลยนะครับ ใช่แต่แบบ
แต่ถ้าเกิดแนะนำก็จะเป็น3ช้อนโต๊ะต่อ20ลิตรมันจะดีกว่า
เราใช้แบบเจือจางนะผมอย่าใช้แรงมากนะครับอันนี้ ต้นไม้อาจจะตายได้เนาะแบบบางคนไม่รู้ใช่ไหมอย่างนี้เลยนี่ ลองแพนกล้องมาครับผมคืออย่างนี้เลยเนาะ
เทหมดขวด
เทลงต้นไม้เลย
เทแบบต้นไม้โดยตรงเลย
ตาย ตายนะครับเพราะมันแรงอยู่นะ
สีเหมือนโกโก้ดื่มได้ไหมครับ
อุ้ย ลองครับ
เอ้ยไม่ได้
อย่าดื่มเลยอันตราย
นี่นะครับคือพอเราผสมเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ
สีที่
น้ำ
น้ำสีที่ได้
เสร็จแล้วเราก็หา อะไรนะ ไอ้ถ้วยหาอะไรนะผมมาตักแล้วก็ราดนะครับราดได้เลยอย่างนี้แค่นี้เลยครับการใช้งานของมันสัดส่วนการแบ่งน้ำ
หรือจะ ถ้าเกิดไม่ใช่ถ้วยไม่ใช่ถังในการตักหรือจะเป็นไอ้นี่ก็ได้เขาเรียกว่าเครื่องพ่นอะไรนะพ่นยาปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าใช้เปลี่ยนจาก ยาฆ่าแมลงเป็นเจ้าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้
ใช่ครับ
มันจะดีกว่า
ใช่ซึ่งมันดีด้วยมันออร์แกนิกนะครับผมมันธรรมชาติ 100% นะครับผม เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะเอาไปใส่ต้นพริกใส่ต้นอะไรนะครับผม ก็ให้ต้นพริกนะครับได้ออกผลผลิตอย่างสวยงามดีงามนะครับตามที่เราต้องการนะครับไป
ตอนนี้ก็น่าจะโอเค3 2 1
นี่ก็จะเป็นการรดน้ำนะผมโดยการใช้โดยการผสมนะครับเจ้าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเราลองดูน้ำนะครับ เราใช้น้ำเปล่านะครับผสมกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำสัดส่วน20ลิตรนะครับ15ลิตร20ลิตรนะครับ แล้วก็ใช้น้ำจุลินทรีย์นะผมน้ำหมัก ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็ช้อนกินข้าวของเราครับแล้วก็ผสมนะครับลงไป3ช้อน4ช้อนนะครับ คือผมแนะนำนะครับอย่าใช้เยอะนะครับใช้เยอะมันอันตรายนะครับเราพยายามทำให้มันเจือจางนะครับ ดูดิ ก็ลดได้นะครับลดได้ทุกต้นนะครับผมลดไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บต้นใหญ่ๆก็ลดได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ